ส่วนผมเป็นเกาเหลา เกาเหลาคุณภาพ มาดูกัน นี่สูตรสูตรอันนี้ สูตรของเฮียเองใช่ไหมครับเนี่ย ก๋วยเตี๋ยว สูตรเอง ก่อนหน้านี้ผมเคยทำต้มเนื้อไปรอบหนึ่ง แต่อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว เออแต่แต่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเกาเหลา ดูแล้วไม่เหมือนกัน คล้ายๆกัน เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยมีคุณคุณเมื่อวันคืน เนี่ยทำขาหมูแล้วเหรอเห็นกระมังนี้มา มาโดนเขาถามว่าก๋วยเตี๋ยวหอยหลอด บอกไม่ใช่สวัสดีครับ
ตายไปแล้ว
จ้า
ครับผม
เฮียบอกว่าไม่ใช่เป็น เนื้อ เออเกาเหลาเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อโอ้น่าทาน อ่าของผมเป็นเส้นใหญ่ เอ้ยของผมเป็นเกาเหลาเส้นใหญ่
เกาะเอิร์ธ
แล้วอันนี้คืออะไรครับผมว่าอันนี้เป็น ผม
ใครขับฮอเข้ามา
แต่ว่าไม่มี
All call signs, you are cleared to attack. Secure the O B Js and defend against any hostile acts. Move out!
พอโล่งไปแล้ว
เออฮอลงไปแล้ว
We no longer hold Charlie.
ตายแล้วตายแล้ว
โอเค
Almost there! Let's finish this!
บอทป่ะน่ะ ไม่ใช่
ไม่รู้คนนี่
แม่งอยู่ในนั้นแหละแม่งอยู่ในนั้นแหละ ค่อยๆเข้าไปนะระวังโดนระเบิด
ครับ
มันระเบิดปะวะ
ไม่รู้ผมไม่เห็น
ผมยิงไปแล้วผมยิงไปแล้วเอ้ยโดนยิงโดนยิง
โอ้โอ้
โอ้โอ้เราโดนเราโดนเราโดนยิงแล้วออกจากรถออกจากรถออกจากรถ
ลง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  ลง
มีคนอยู่ฝั่งตรงข้าม
อยู่หลังเราครับอยู่หลังเรา
โอ้โอ้โหโดนซ้อนหลายที แม่งเข้ามาสองด้านเลย
คาละคาละ
แบกตัว
อ้
ซ้ายพี่อะ
ไม่ทัน
ไม่ทันละ
แม็กหมด
แม่งผมหันไปยิงตัวที่พี่จะยิงไงแล้วแม่งอีกตัวมาข้างหลัง ไปไปไปเกิดบีไหม
อืม เกิดดีก็ได้
มาไหนดี
ไป
เอารถถังไปพังเล่นซะละ เฮ้ยมีคนมาแล้ว อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เนี่ยมันอยู่แถวเนี้ย
ไหนวะ
โอ้ยหอจะยิงไอสัตว์
พอยิงเนี่ยแหละ
ไม่ไปไหนแล้ววะเมื่อกี้เห็นในแมปอยู่
ตายห่าแล้วมั้ง อยู่ข้างบนหัวแล้วเปล่า
ไม่นี่ไงนี่ไง โอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง
ใครยิงวะ
วะ
ไม่รู้ผมไม่เห็น
ยิงมันไปหน่อยเดียวเอง อยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละน่าจะหมอบอยู่แถวเนี้ยแหละ เพื่อนยึดได้แล้วนะ
อ่า น่าอยู่ข้างบนหรือเปล่า
ไม่ไม่น่าขึ้นได้หรอกพี่ขึ้นมาดูก็ได้
นี่ไง
ขึ้นขึ้นมาดูครับ ไม่ต่อ เดี๋ยวเรารถก่อน
ไม่มี
โอ้ยเหลือดีเหลือดีโซนเดียว
เขาดูไม่เจอ ระวังเจ็ดนะครับเมื่อกี้ผมโดนเจ็ดยิง รถถังมีสามคันอ่ะ อยู่ตรงบีอ่ะ
ขับชนเลยปะล่ะ
ขี้อ่ะยิงไม่ได้ด้วยนะ รถถังครับ ข้างหลังติว
ในตึกมีตัว
อุ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนัด
หาไม่เจอ
ชั้นสองชั้นสองตรงผม
อะไรอะไรมามาเกิดผมมาเกิดผม
เห็นละอยู่บนหัวจิวอะ
เกิดผมก่อน
เกิดละ
โอเค เดี๋ยวจะเคลื่อนที่ต่อ หมดแล้วหมดแล้วในโซนไม่เหลือแล้ว
รถมาครับ
แล้วเคโมไม่เคโมไม่ทำงานด้วยนะกูรอดเฉยไอ้สัตว์
มีข้างล่างสองตัวนะครับ
Objective Delta has been neutralized.
เหลือตัวเดียวแล้ว เฮ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วนอกมาแล้ว สไลด์แต่ไม่ยิงเรียบร้อย
มันฮอมาครับฮอมา
Be advised, all secured positions are under attack.
ตัวรถมึงเนี่ยแหละยิงมึงเองเนี่ย เฮ้ยสายเมาส์แม่งติดว่ะ ชิบหายแล้ว
หลายสายครับ
สวัสดีครับ
มาขวามาขวามาขวา
ขวา
อ๋อ
ขวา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 
ขวาครับขวา
เอาพี่ตุ้ยไม่ขับรถให้ผมหน่อยอะ
เดี๋ยวยิงอยู่ยิงอยู่แป๊บนึง
นี่ หมดแล้วหมดแล้วน่าจะหมดแล้วมั้ง
ตายละตายละคาละ คาไปแล้วครับ
เฮ้ยผมโดนซ้ำผมโดนซ้ำยิงมาจากตึกที่เราวิ่งออกมา
ไหนวะ
สวัสดีครับพี่นิว มันยิงจากตึกที่เราวิ่งวิ่งออกมาเมื่อกี้ครับ
อ๋อโอเค
ที่เรายึดอ่ะ ผมไม่เห็นตัวแล้วเมื่อกี้โดนยิงจากตรงนั้นแหละ ยังไม่ตาย
ต้องไปดูครับ
ผมกลัวมันจะอยู่นอกโซนดิไม่งั้นมันติ๊กติ๊กแล้วไง ใช่ปะล่ะมันไม่ได้อยู่ในโซนหรอก
เออไหนวะไม่มี
หรือว่าเป็นหอยิง เออมีความเป็นไปได้จะเป็นหอนะ
What it mean ติ๊กติ๊ก
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เออพี่นิวมาวันนี้เดี๋ยวเชื่อ
นี่นิวมาอย่างนี้ต้องไปตีกอล์ฟมาซิโอแล้ว
ใช่ต้องไปเกาะก็ล่ะ
ยังไงก็ได้คลาสเอาตามสะดวก
อ๋อแล้วเพื่อนกูก็รีบไปเกิด
ว่าดีกู
ได้ครับ
เกิน
กู login อะไรนะกูเปิดไอ้นี้ทิ้งไว้กู login ได้
มาแล้วพี่นิวเอ้ย
เปิดทีทีฟอร์ดนาวไว้
รถมา
เท่าไหร่
อืม
รถมาผมจะทำอะไรพี่ผมแอบไปพี่ตุ้ยเกิดดูไหม
ใช่ GeForce Now
อ๋อพี่ตุ้ยไม่ตาย
ยังไม่ตายยังไม่ตายครับผมยิงอยู่ระบบบ้าเราแล้วครับ คาละคาละ
อ๋อเห็นแล้ว
คาละคาละ
We are targeting Alpha.
รถบึ้มมาแล้ว
โอ้ยโดนยิงข้างหลัง มีตัวแอบครับมันแอบ
อยู่ในตึกเหรออยู่ในตึก
อ่าอยู่ในตึกอยู่ในตึกที่ผมตายครับ มันนั่งแอบอยู่เข้ามาเจอเลยครับ อยู่ซ้ายมือ
มันมีตั้งกี่ประตูวะเนี่ย
ประตูนี้แหละแล้วก็ซ้ายมือ
มีเสียงคนร้องแล้วน่าจะตายแล้ว กระเป๋าตกอยู่ครับตายครับ
ก็กระเป๋าผมเนี่ยแหละ ตรงนี้
ไม่ไม่อ๋อเมื่อกี้มีเพื่อนเราซัดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยกระเป๋ามันเนี่ยหล่นอยู่เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยฮอฮอ
ฮอเราฮอเราฮอเรา
ฮอเราก็เหี้ยแล้วก็เออ
เออฮอเราเห็นป่ะ
ไปอยู่ไปแล้ว
เดี๋ยวเทสัตว์สัตว์
โอ้
ฮอ
เอ้ยไอ้เด็กฝั่งนู้น
มาแล้วอุ้ย
ยึดเอยึดเอยึดเอเหลือเอแล้ว
แม่งมาแล้ว
รถถังกูกลัวเก็บแต้มไม่มันหรอไม่ขับเข้าเอ
บ้านเดิมเลย
แสดงว่ามีไอ้จุดเกิดอยู่แถวนั้นแหละ น่าจะวางดีพอยไว้
มันหน้าบ้านมันละครับ
มาเอปะล่ะ
อยู่ข้างอยู่หลังเนี่ยแหละผมอยู่ข้างหลัง
โอ้โห แม่งเอ้ย
โอ้ย
ขอบคุณก็
โดนยิงข้างหลังครับข้างหลังยิง ข้างหลังยิงเข้ามา
เอารถเลยไหม เอารถอ๋อ
โอ้ยโดนยิงข้างหลังไอ้ที่เดิมเลย อ่าวางดีพอแล้ว โอ้โห
อ๋อแม่ง sniper อยู่บนตึก
เอออยู่ข้างหลังครับยิงทางข้างหลังเรามาครับ จะแพ้แล้ว สู้เราไม่ได้เลย
อ้อ
อะไรอ่ะ
โดนซันดากุนอฟยิงตาย โมจิมัตสึโอะด้วยนะเป็นไงล่ะ
เจ็ดมา
โตโย ฝั่งนู้นแม่งสู้ไม่ได้เลยน่าสงสารยี่เหี้ย
อะไรวะตอนแรกเราก็แพ้อยู่นะอยู่ดีก็นำเฉยเลย
โอ้โอ้โอ้โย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  อะไรยิงกูอะไรยิงกู
ขวา
โอ้มึงยิงมาไกลขนาดนั้นกูไม่ตายหรอกเหี้ย เฮ้ยฮอฮอฮอบินมาแล้ว
ยังยังมีตัวเข้ามาครับทางซ้าย ขาละ
เอาแล้ว
ชนะ
ขาดลอยฝั่งนู้นมึงเล่นกันไหมเนี่ย
แม่งสู้ไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยโซนเดียวก็ยึดไม่ได้เหรอวะ
ไปผมไปมอนฮัน ชนะแบบงงๆเลย
ต้องฝึกคอมพีเป็นเส้นเอ็นนะว้าว
เวล
ว้า
เวลอัพเลยว่ะ
นั่งวาดรูปจนปวดคอเลย ว้าย
เฮ้ย
มา
เอ็ม โฟร์ เอ ปลดล็อกแล้วว่ะ เออ
อ๋อ